จริงๆข้าวเหนียวรักผมมากนะครับ แล้วผมก็รักข้าวเหนียวเหมือนกัน แต่มึงเป็นโคตรแม่มึงอย่างคือเป็นแต่สร้างแต่เดี๋ยวนี้
นั่นนั่นเห็นป่ะน่ะ
ฮะเออรักอ่ะเลียแต้หูให้หน่อยเลียแต้หูนะอืมเลียแต้หูเอ้าข้าวเหนียวเนี่ย เป็นหมาตัวเบื่อข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวเป็นหมาตัวหนึ่งที่ชอบแต้หูมากนะครับข้าวเหนียวก็จะมาแห้นแต้หูนะครับนะครับ แล้วก็เขาชอบมาทำความสะอาดให้นะครับ อืม เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเขาจะเลียทั้งสองข้าง นี่ครับ แต่ก็ปากเหม็นไปนิดนึงนะครับ อืมอืมหนักยุงอยู่เด้
หูอร่อยเนาะหูมึง
มันแบบบ่คิดว่าคนรำคาญมันเนี่ยกูเข้าใจอยู่ว่ามึงหักกูนะกูก็หักมึงคือกัน
มันกระดิกหางนำวะ
แต่ว่ามึงก็
มันดีใจได้นั่นไม่ได้เลียแต่หูมึง
เออมึงก็น่ารำคาญอ่ะ แต่ก็รักอ่ะ แต่ก็น่ารำคาญอยู่พอกูเอามันมากอดมันก็ดิ้นไว้กูกอดพอกูออกจากมันมันก็อันนั้นรักเห็นปะไม่จบเลยมันเรียกแต่ทางนี้แต่สายทางกูน่ะมึงเบิ่งรถปั่นเซี่ยวเหรียญมันเนาะเบิ่งรถอืมเบิ่งรถพุ่นพุ่นนะเบิ่งเอาหักกูหลาย เห็นกูมาตอบโต้กับเฮ็ดกูคักเว้ยพุ่นพุ่นเฮ็ดคักอืมโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยรักอยู่รักอยู่ ต้องการอะไรเหรอถามถามแบบต้องการยังมึงต้องการยังเหรอต้องการอะไรเหรอ
ต้องการรักแล้ว
ต้องการความรักรักรู้รู้ว่ารัก แต่ปากมันเหม็นเอาเออเออเป็นวะมันก็มัน มันเห็นสัญลักษณ์ไว้ว่าบ้าน อืมเอาจนมึงแหลกลิ้นกับกูเลยวะล่ะกูยีดูดขึ้นอยู่เอออืมหล่อนเบิดละหล่อนเบิดละนาวกูเนี่ยไม่ต้องใส่ละโฟมร่างนะเมื่อยังเขาเจ้านี่ละเขาเจ้าบอกว่าเล่นกับหมาหมาเลียปากปะนี่อืม
เอีย
มันกำลังดีไว้ใจ
แต่หูแต่หูดังวะ
อย่างเงี้ยรักกูแห้งนะรักแบบเรียจนหลอนนะอยู่จนแห้งแล้วตอนนี้โอ้ยเบิ่งครับนะครับบางทำไมนี่ละเวลามันมันบ่พอดีไง เวลารักก็รักมึงคนอื่นขี้อ้อนอะแต่มึงบ่พอดีตอนนี้นะแบบมึงเป็น เป็นอ่อนอัวเนี่ยมันแบบว่าพอดีอะมันอ่อนอัวนะมันมักย่องนะโดดใจกูอีกมาพูดนะเป็นตั้งใจอย่าตั้งใจ
เฮ้ยเจ้า
เจ้าเจ้าไม่เอาเจ้าไม่เอาเจ้าไม่ยุ่งเจ้าไม่ยุ่ง
เจ้ามันทำพ่อ เจ้ามันทำพ่อ
เจ้าไม่ยุ่งเจ้าไม่ยุ่ง
เจ้ามันทำพ่อ
เจ้ามันทำพ่อ
เจ้ามันทำพ่อ เออ มันทำพ่อ มันทำพ่อลูกเออโอ๊ะ
เจ้ามันทำพ่อ
พ่ออืมมันทำพ่อ มันรังแกพ่อ เจ้า อืมบักตอแหล
สิงตาเมื่อก่อนเนี่ย
อืมมาจบเออเบิดมือก็ได้เบิดมือเบิดนี้เอา เจ้าช่วยด้วย เจ้ามันเห็นพ่อแล้ว เจ้ามันเจ้ามันเจ้า
มี มีแม่บอกเครียดวะ
เจ้าช่วยพ่อด้วยเจ้า
เครียด
เย้
เจ้า เจ้า โอ้ย เจ้ามันช่วยด้วยมันทำพ่อ เจ้า เฮ้ยลูกพี่เคลียร์ดู เคลียร์ดู เคลียร์ดู โอ้มึงหยาดมาเลยบอกบอกให้เคลียร์มาเลยบอกให้มุด